สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านสวัสดีผู้ติดตามนะครับ วันนี้เราก็อยู่ห้องเหมือนปกติครับ เพราะว่าผ่าตาครับ ผ่าตาต้อกระจกทำงานไม่ได้นะครับ ภายในหนึ่งเดือนนะครับ ให้พักหนึ่งเดือนนะครับ ตอนนี้เราก็ยังสามารถไม่สามารถที่จะทำงานได้เลย ก็สงสารแฟนอยู่ครับ ก็ เขาทำงานคนเดียว ฝนตกครับตอนนี้ ก็ ก็รอดูสิ้นเดือนสิ้นเดือนไม่รู้ว่าจะทำงานได้ไหม เพราะว่าหมอเขาก็เขาบอกว่าทำได้แต่ว่าต้องใส่แว่นตา แต่ว่าห้ามยกของหนัก นะครับ ยกของหนักทีนี้เราขับรถทัวร์เนี่ย ขับรถทัวร์ กระเป๋าแขก ขับรถทัวร์ต่างชาติเนี่ยกระเป๋าแขก มันก็หนักนะ มันไม่ใช่เบาๆนะบางบางกระเป๋านี่กิโลหนึ่งสองกิโล แต่บางกระเป๋านี่ สิบกว่าโล ยี่สิบโลอย่างเงี้ย มันแล้วแต่ที่ว่า เขาซื้อของใส่บรรจุไว้เยอะอย่างเงี้ย บางทีกระเป๋าเสื้อผ้ามาเยอะอย่างเงี้ย ก็เลย หมอก็สั่งห้ามว่ายังไม่ให้ยกของหนัก เราก็กิน นั่งกินนอนกินอยู่ห้อง ภาระเราก็มีเยอะครับ ภาระก็ หลายอย่างนะครับ ไหนจะค่างวดรถ ไหนจะค่า เช่าห้อง นะครับ บ้านก็ยังไม่มีจะอยู่ เนี่ยครับห้องเช่า ห้องแถวเป็นห้องแถวนะครับ เดินออกไปข้างนอกไม่ได้เลยฝนตกครับ ฝนตกแต่ก็ว่ามันก็ตกไม่แรงนะ ตกดินดินนะครับ ก็มีคนบางบางคนเขาก็ไม่ได้ไปทำงานนะครับ หยุดวันหยุดเนี้ยสลับกันหยุด ครับ ก็ต้องรอเวลา คอยดูสิ้นเดือนว่าจะสามารถขับรถได้ไหม แต่ปัญหาต้องยกของ ให้แขกด้วยนี่แหละ ยกกระเป๋า หลบเลยหลบเลย เราก็อยู่ แบบนี้ไปก่อน นะครับ เนี่ยฝนตกครับเนี่ย ฝั่งนู้นก็จะเป็นหมู่บ้านนะครับเนี่ย โอ้ปลูกผัก ปลูกใบกะเพราโหระพาใบนางรัก เยอะเลย มีทั้งชะอม นี่ครับ เดินออกไปข้างนอก แค่นี้ก็เปียกแล้ว นี่เขาก็ปลูกผักนะครับ มีทั้งชะอม มีทั้งใบโหระพา ใบกะเพรา ใบแมงลักแมงลักนะครับ ข้างบ่อปลาครับ อยู่ข้างบ่อปลา ฝั่งนู้นก็จะเป็นหมู่บ้านนะครับ ที่เห็นนะครับ หมู่บ้าน บ่อปลาครับ ฝั่งนี้ก็จะไปถนน ออกปากซอย ปากซอย แนบสวัสดิ์สอง ตรงนี้จะเป็นร้านค้านี่ครับทางน้ำ อยู่อย่างนี้ครับ ภาระค่าใช้จ่ายเยอะ ตก ตรงนี้ก็จะมีพริกนะเราปลูก พริกปลูกหัวข่า ตะไคร้ มะเขือ ต้นมะรุม ห้องเช่าแต่หน้าห้องผมนี่ไม่สามารถที่จะปลูกอะไรได้เลย ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน นะครับ ก็ยังไม่ทำงานได้ครับ ก็อยู่หน้าห้องไปก่อนอยู่ห้องไปก่อน เดินก็เดินยังเหมือน วิงวินเวียนเวียน ไงก็ ไงก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่าน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็น กำลังใจนะครับ บางทียอดวิวผมก็ไม่ขึ้นหรอกครับ ผู้ติดตามก็ยังไม่มีมากนะครับ มีผู้ติดตามอยู่สองร้อยกว่าคน ผมก็อยากได้ผู้ติดตามเยอะๆนะครับ ไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สุดท้ายขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดหวังสิ่งใดขอให้สมมุ่งมาตรปรารถนา ร่ำร่ำรวยๆทุกคนนะครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ